สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินเค้กนำกันค่ะ มื้อนี้ <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่ง ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ มาเด้อค่ะเด้อ วันเกิดพะนะ พี่น้อง <laughs> นี่ มาค่ะ มาฉลองนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวจูลี่ขอตัวไปฉลองกันเด้อค่ะ เลขใหญ่อยู่ค่ะ เอาตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะพี่น้อง เอาเบิ่งเอา เบิ่งเอา ส่ำใดแล้วค่ะ 5 พะนะ เนาะพี่น้องเนาะ ไปฉลองกันค่ะ นี่พี่น้อง ของขวัญวันเกิดจากพ่อกับลูกค่ะ ของขวัญวันเกิด 50 birthday เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เฒ่าปานนี้ติพี่น้อง <laughs> บ่เฒ่าคักแท้พี่น้อง นี่ ของขวัญเด้อค่ะ ของขวัญวันเกิด <laughs> นั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ สั่นละสั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปฉลองวันเกิดก่อนค่ะ งั้นคลิปนี้ไว้เท่านี้ เดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาเด้อพี่น้องกินเค้กนำกันค่ะ มื้อนี้ ไปละค่ะ บ๊ายบาย